ณ ประเทศบุรุนดี ทางตอนเหนือของทะเลสาบแทนแกนยิกา ของแม่น้ำรูซิซี เคยมีเรื่องเล่าของอสูรกายตัวหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องขวัญผวา เจ้าอสูรกายตัวนี้นั้นไม่เคยถูกจับหรือตามล่ามันได้แม้แต่ครั้งเดียว มันยังคงหลบหนีจากการตามล่าของเหล่าทหารและนายพรานมาได้หลายต่อหลายครั้ง จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถสรุปได้ว่ามันนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วหรือยัง หรือว่ามันจะยังคงอยู่และยังหลบซ่อนอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ต่อไป วันนี้รายการ World of Monsters จะขอพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับตำนานเพชฌฆาตสามร้อยศพตัวนี้กัน เพชฌฆาตเลือดเย็น อสูรกายแห่งแม่น้ำรูซิซี เจ้าของสถิติสามร้อยศพ Gustave ก่อนไปเริ่มคลิปนี้ผมขอแทรกอะไรสักนิดนึงแล้วกันนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าข้อมูลที่ผมจะมาพูดภายในคลิปนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Gustave จากภาพยนตร์เรื่อง Primeval ในปี สองพันเจ็ด ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ ข้อมูลที่ผมจะพูดหลักๆในคลิปนี้จะเป็นข้อมูลของ Gustave จากในชีวิตจริงของเรานะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันต่อเลย Gustave นั้นคือชื่อเรียกของจระเข้แม่น้ำไนล์เพศผู้ตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกา ประเทศบุรุนดี ทางตอนเหนือของทะเลสาบแทนแกนยิกา มันคือจระเข้เพชฌฆาตที่ฆ่าชีวิตสิ่งมีชีวิตไปแล้วมากมาย ว่ากันว่าจำนวนคนที่ถูก Gustave กินหรือสังหารไปนั้นมีมากถึงสามร้อยศพกันเลยทีเดียว นับเป็นสถิติจระเข้กินคนที่มากที่สุดในโลก โดยมันมีความยาวลำตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ฟุต หรือ หก เมตรกว่าๆ และน้ำหนักของมันนั้นก็หนักได้ถึง สองพัน ปอนด์ ในปี สองพันสี่ มันได้รับการยืนยันว่าเป็นจระเข้ที่มีขนาดตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาในทวีปแอฟริกา และมีการประมาณอายุของมันไว้ว่ามันน่าจะมีอายุมากถึง หกสิบ ปี Gustave นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังจากการที่มันสังหารผู้คนไปมากถึง สามร้อย ศพในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และนอกไปจากนี้มันยังมีพฤติกรรมแปลกๆที่แตกต่างออกไปจากจระเข้ตัวอื่น นั่นคือเมื่อมันฆ่าคนได้นั้น บางทีมันแทบจะไม่ได้กินเลยแต่มันจะทิ้งซากเอาไว้อย่างนั้นเฉยๆ ราวกับเป็นการทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว ชาวบ้านบางคนถึงกับเชื่อว่ามันเป็นจระเข้ผีสิงที่ถูกส่งมาคุ้มครองแหล่งน้ำแห่งนี้ และนอกไปจากนั้น Gustave ยังเคยมีพยานพบเห็นว่ามันทำร้ายฮิปโปโปเตมัสขนาดโตเต็มที่กลางแม่น้ำอีกด้วย นับว่าเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมาก เพราะโดยปกติแล้วจระเข้จะไม่ทำร้ายฮิปโปโปเตมัส ในทางกลับกัน มันควรเป็นฝ่ายถูกฮิปโปโจมตีด้วยซ้ำ เพราะเขี้ยวขนาดใหญ่ของฮิปโปนั้นสามารถที่จะกัดทะลุหนังจระเข้ได้อย่างไม่ยากเย็น มีอยู่เหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่วางแผนจะจับเจ้า Gustave โดยที่พวกเขานั้นได้ร่วมมือกันสร้างกรงขนาดใหญ่ขึ้นมาและนำไปวางไว้ริมแม่น้ำและใช้แพะเป็นเหยื่อล่อไว้ข้างใน แต่เมื่อเช้าวันใหม่มาเยือนพวกเขาก็ต้องพบว่ากรงนั้นได้จมหายลงไปในแม่น้ำและเหยื่อก็หายไปด้วยไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็นเจ้า Gustave อีกเลยชาวบ้านบางคนถึงกับเชื่อว่ามันอาจจะหลบหนีไปหากินในพื้นที่อื่นเพื่อหลบหนีการตามล่าของพวกทหารบางก็บอกว่ามันอาจจะถูกจับกินโดยสิงโตบางก็บอกว่ามันอาจจะแก่ตายไปแล้วหรือบ้างก็บอกว่ามันอาจจะยังมีชีวิตอยู่สักที่ใดที่หนึ่งในแอฟริกา เกร็ดความรู้เพิ่มเติม Gustave จากภาพยนตร์เรื่อง Primeval ในปี สองพันเจ็ด นั้นถือว่ามีขนาดตัวที่ใหญ่เกินความเป็นจริงโดยขนาดตัวของมันในหนังนั้นมีความยาวถึง เก้า เมตรซึ่งนับว่าใหญ่มากถ้าเทียบกับตัวจริงนั้นมีความยาวอยู่แค่ หก เมตรกว่าๆเอง และถ้าเกิดว่าฟังๆจากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า Gustave เนี่ยน่าจะเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมครับจริงๆจะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวครับเพียงแต่ว่ามันจะดูตัวใหญ่ถ้าเทียบกับจระเข้แม่น้ำไนล์ด้วยกันเองแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาขนาดตัวของมันเนี่ยไปเทียบกับจระเข้น้ำเค็มจากพื้นที่อื่นดูแล้วเนี่ยจระเข้ตัวนั้นยังต้องพูดขึ้นมาครับว่าโหไอ้น้องธรรมดาวะโดยหากอ้างอิงตามบันทึกของ Guinness Book แล้วนะครับจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่มีการจับได้แล้วก็จับวัดขนาดกันจริงๆแล้วเนี่ยคือเจ้าโลลองจระเข้น้ำเค็มขนาดยักษ์ที่ถูกจับได้ที่ประเทศฟิลิปปินส์ในปี สองพันสิบเอ็ด มีความยาวตั้งแต่หัวจรดหางที่ถูกวัดอย่างเป็นทางการอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ด เมตรและน้ำหนักตัวอีก หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมหรือมากกว่า หนึ่ง ตัน ในปัจจุบันนี้นั้นเจ้าโลลองได้เสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้วแต่ซากของมันนั้นก็ยังถูกเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติของประเทศฟิลิปปินส์และสุดท้ายนี้ขนาดตัวของเจ้า Gustave ที่รายงานมานั้นเป็นเพียงแค่การคาดเดาของนักวิทยาศาสตร์และพยานที่อ้างว่าเคยเห็นตัวมันเป็นๆเนื่องจากว่าไม่เคยมีใครตามจับตัวมันได้ทำให้ขนาดตัวของมันนั้นไม่ได้ถูกวัดอย่างเป็นทางการว่าแท้จริงๆแล้วมันมีขนาดตัวเท่าไหร่กันแน่ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปประวัติความเป็นมาของเจ้า Gustave ก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลภายในคลิปนี้มันผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับชอบไม่ชอบกันแต่อย่างใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรืออยากให้รายการ World of Monster ใน อี พี หน้าเนี่ยทำเกี่ยวกับตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้วิดีโอของคลิปเราก็ใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้วนะครับถ้าใครยังไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Monster Land ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ